บ้านเดี่ยวหลังใหญ่วิวภูเขาแบบนี้ชอบกันไหมคะทุกคน จากวิวระเบียงชั้น2นะคะ มองเห็นภูเขาและกังหันลมค่ะ ฟินสุดๆไปเลย เดี๋ยวเราไปชมข้างในตัวบ้านกันเลยนะคะ
ก่อนเข้าไปดูภายในตัวบ้านเรามาดูที่ตั้งกันก่อนนะคะ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลลาดบัวขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ใกล้กับถนนมิตรภาพแค่ 300 เมตรเท่านั้นเอง เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น ขนาด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ บนเนื้อที่ 70 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 177 ตารางเมตร จอดรถได้ 2 คัน พร้อมปูกระเบื้องรอบตัวบ้านให้เลยค่ะ และก็มีสนามหญ้าไว้นั่งเล่น หรือทำกิจกรรมปาร์ตี้ตรงนี้ได้เลย เข้ามาด้านในจะเป็นส่วนของ living room ค่ะ ผนังส่วนติดตั้งทีวีจะปูกระเบื้องเต็มผนังสวยๆเลยค่ะ ชั้นล่างก็จะกว้างๆแบบนี้ค่ะ แถมผ้าม่านให้ทั้งหลังไปเลยค่ะ ส่วนครัวจะอยู่ทางด้านหลังนะคะ จะมีประตูกระจกกั้นเวลาที่ประกอบอาหารด้วย แถมซิงค์ล้างจานเคาน์เตอร์ครัว ก็ปูกระเบื้องให้เต็มผนังไปเลยค่ะ ต่อไปเราไปดูห้องน้ำชั้นล่างนะคะ สุขภัณฑ์เนี่ยให้ของคอตโต้ทุกชิ้นเลยค่ะ ต่อไปจะขึ้นไปดูที่ชั้น2กันค่ะ บริเวณบันไดก็จะให้ความสว่างจากช่องแสงแล้วก็กระจกบานใหญ่ พร้อมหน้าต่างและโคมไฟสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ที่ชั้นบนน่ะจะมี3ห้องนอนนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูทีละห้องกันเลยค่ะ นี่ห้องน้ำชั้นบนนะคะ ตกแต่งให้สวยงามแบบนี้เลย แล้วก็ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้ฟรีด้วยค่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ทุกห้องเลยนะคะ ทั้ง3ห้อง ต่อไปเราไปดู Master Bedroom กันต่อเลยค่ะ จาก Master Bedroom นะคะ จะเปิดออกไปที่ระเบียงชั้น 2 ได้ค่ะ ชมวิวภูเขาแล้วก็กังหันลมเขายายเที่ยงจากระเบียงได้เลย ต่อไปจะเป็นห้องน้ำใน Master Bedroom นะคะ สุขภัณฑ์จะใช้ของคอตโต้ทุกชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆบ้านและราคาขายกันค่ะ ของแถมมีทั้งแอร์ เคาน์เตอร์ครัว ผ้าม่านทั้งหลัง ปั๊มน้ำ แล้วก็แท้งน้ำเลยค่ะ ราคาขายของบ้านเดี่ยว 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำสวยๆหลังนี้นะคะ ขายที่ 4,290,000 บาทเท่านั้นนะคะ กับทำเลดีๆ เดินทางเข้าออกสะดวกสะดวก ใกล้ถนนมิตรภาพ และมีบรรยากาศดีๆ วิวภูเขา และกังหันลมแบบนี้ค่ะ
ถ้าใครสนใจบ้านเดี่ยวหลังใหญ่วิวสวยๆแบบนี้นะคะ ติดต่อได้ที่คุณกลวัฒน์หรือคุณจุ๋มค่ะ ตามเบอร์โทรที่โอขึ้นให้ทางด้านล่างนี้เลยนะคะ หากต้องการให้โอรีวิวที่ดินแปลงไหนด้วยคลิปวิดีโอสวยๆนะคะ ก็ติดต่อโอได้ที่ 0837356591 หรือ Line @madameoh @madameoh อย่าลืมมีแอดทางด้านหน้านะคะ และอีกช่องทางหนึงค่ะ Facebook Messenger มาดามโอที่ดินสวยค่ะ ฝากติดตามช่องมาดามโอขายที่ดินสวยราคาถูกด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆ ได้ก่อนใครสำหรับวันนี้นะคะ โอคงจะต้องลาไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่กับบ้านพร้อมที่ดินสวยๆ แบบนี้นะคะ ในคลิปหน้าค่ะ